กบหน่อไม้นะคะ มาดูแล้วออกเพิ่มเยอะเลยค่ะ เป็นสิบนะคะ นี่ อันนี้ขาวมากค่ะกำลังให้พ่อนิ่มกบนะคะนี่ ฝั่งนี้ก็มีอยู่ประมาณสักห้าหกเจ็ดหน่อเลยนะคะ ส่วนอันนี้อันเดิมตั้งแต่เรากบนะคะ ได้ประมาณสี่วัน แล้วก็มาดูนะคะ ก็ยังยังอยู่นะคะทุกคน หน่อหนึ่งก็ประมาณ สองโลสามโลก็มีค่ะ แล้วก็หน่อละ ครึ่งโลก็มีนะคะป๊าด อ่อนซอนมากเลย สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนบ่ายเราเข้าป่าไผ่กันค่ะ นี่กี่วันแล้วพ่อนิ่ม
สามสี่วันแล้ว
มาเดี๋ยวจะมาดูสิ สามสี่วันนะคะ สามสี่ถึงห้าวันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูดอกไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ ว่าใหญ่หรือว่าเหลืออยู่บ่หรือเขาเอาแล้ว
สี่วันนี้แล้ว
สี่วันนี้เนาะโอ้ยโผล่นี่พ่อนิ่ม
อย่าไปท่วงหลังเลย
มาดูมาดูมาดูโผล่แล้วนะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้เดี๋ยว
ว่าได้เวียกได้งานเนาะ เที่ยวมาเคลียร์แต่หน่อไม้นี่
นี่ยาวได้ประมาณเกือบ
ชอก
เกือบศอกแล้วนะคะนี่ป๊าดอ้าวเปรียบเทียบกันตอนที่เราดูตอนนู้นน่ะ
มาเคลียร์ออกสักก้อน
นี่
เคลียร์ออกมาให้มันหมดเนี่ย
นี่อ่ะ จะได้ส่งง่ายๆเนาะ
อืม
อันนี้มันติดอันนี้ด้วยนี่
เอาเสียมได้เซาะนะ
เอาออกเลยบ่
ออกเลยเซาะเลย เออ
อุ้ย
นั่น มันจะเหลืออะไร วึบงาน
คม
เมฆน้อยฮะนั่น
คมคมนี่ค่ะ อือหือ ตอนนี้นะคะนี่ หนอนี้ กิโลนะพ่อนี่
เกือบสองโลนะ
ใช่แล้วก็มีอีกหน่อตรงนี้ด้วยนะคะ
นี่เด่น
มาเดี๋ยวเรามาเขี่ยดู หลังจากที่เรากบวันนั้นไปประมาณ
สี่วันนี้
สี่วันนะคะไอซี นี่ไง อันนี้ใช่ไหมนี่
ใช่สิ
โอ้โห สวยมาก นี่ค่ะ อือหืออือหือแต่ยังไม่ได้ที่นะพ่อ ให้มันขึ้นกว่านี้ก่อน นี่นะคะ หน่อนี้หน่อนี้โอ้ยอยากสับอันนี้ออกดิ
สับนะแม่นะ
ไม่เดี๋ยวมันโดนหน่อไม้ข้างในเลย
บ่เฉาะทางถึง
ตรงนี้นะบ่
เออ น่ะ
อ๋อมีตามันด้วย
น่ะก็ออกล่ะ ถ้าเฉาะฝั่งนั้นเนี่ย เออ หนึ่งหนอสองหนอสามหนอสี่หนอ เอามือนะหักเอานะ อืม เอาเคลียร์เคลียร์ มีหนอพิเศษอีกวะฝั่งนั้น
นี่ มันก็จะมีไปเรื่อยแหละ น่าจะมีอีกนะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะมีไหม
ไปไปหาเบิ่ง ขยันหาเถอะเนาะ
อ่ะ ฮะ
ขยันหาเถอะ
อันนี้นอนนี้เขา
แล้วมันยังไม่ขึ้น
นี่เดี๋ยวนี่มีอยู่ห้อง ขยันหาหาแล้วเขา มาตรวจสำรวจดู
มันเล่นอ่ะนะ
อ๋อนี่ไงกำลังขึ้น แล้วก็จะกบอีกแล้ววันนี้นะอือหือ ใหญ่มากเลยนะพ่ออันนี้ก็
อันนั้นเลยนี่
ไหน
ตรงมดตอม
มดตอมนี่บ่อุ้ย อันนี้ก็ใช่นะนี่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 
เออก็นั่นแหละ
อุ้ย ป๊าดเยอะมากนี่ไง อุ้ยอันนี้ เราไม่เห็นรอบก่อนนะพ่อนิ่มนี่ นี่ยายแล้วดำแล้ว นี่ไง เดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็จะเคลียร์อันนี้ก่อนเด้อ เคลียร์ตาก่อน นี่ นี่ จะได้สับหน่อแล้วเนาะนี่ไงพ่อนิ่มเห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
ว้ายสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่ รอบเนาะรอบกอ มีทั้งหมดกี่หน่อแล้วเนี่ย
โอ้เป็นสิบละ
อันนี้ด้วยนะคะนี่
กำลังออก
อันนี้มีสองนะคะนี่กำลังออกก็สวยเลย จนเป็นสีชมพูอยู่นะพ่อนี่
ถ้าตัวนั้นไม่ถมไม่เห็นนะ
ไหน
เขียวเลย
รอบก่อนไม่เห็น เดี๋ยวก็จะกบหมดนี่แหละ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน
เอาเสาะแหนงนี่ออก
มีอีกไหม
เออ เออ ค่อยเห็นไผ่ไผ่น้อไผ่ทรงยักษ์นะ
ไม่เป็นไร อุ้ยอันนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่สิ
ป๊าด อุ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน สร้างมางามกระดอค่ะนี่ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ด้วยนะคะ ได้เวลากบไผ่แล้วค่ะทุกคนเอ้ยนี่ อันนี้คุณแม่ก็ขุดใส่อยู่นะคะรอบก่อนนะ นี่ นี่ มางามค่ะสมใจแล้ว เดี๋ยวต้องขอแบ่งจากก้อนนี้ออกไปหน่อยนะพ่อ เพราะว่าอันที่เราปลูกมันรู้จะไม่รู้จะใช่หรือเปล่า ดูนี่ เยอะแยะเลยค่ะ กำลังแตกตานี่ชมพูชมพูอยู่เลย ต้องกบอีก
รอบแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
รอบแล้วเดี๋ยวยังอีกก็
เออ
นี่ ที่เรากบไป
ไปไปดู
อันนี้ น่าจะยาวแล้วมั้ง อันนี้เรากบไปนะคะอันนี้ใช่ไหมนี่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 โผล่แล้วนะพ่อนี่
<laughs> ไม่มีใครมาสะดุดเนาะ
ยัง นี่มันก็ขาวอยู่นะดีกว่าเราไปกบนะนี่อุ้ย
ขาวมันก็ใหญ่เนาะโอ้
นี่ค่ะทุกคน
หางนี้สามโลได้หนอนะ
โพดโพโพดโพอ๋อมีอีกแล้วนี่
มีน้องมัน
อ๋อมีจริงๆนะนี่นี่
มันก็มีแล้วเนาะ
ชมพูน้อยๆนี่กำลังขึ้น
เชาะตามันออกแน่นอน
ไม่ไม่มันสูง เอาละบ่
อืมเขี่ยมา
มีไหมล่ะ คือบ่มีจักหน่อล่ะพี่น้อง เออมันจะไม่มี นี่ไง ดินแตกด้วยนะนี่ ดินแตกยังไงเลย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ขาวเต็มที่ <laughs> ยังไม่ขาว ฝั่งนี้ก็น่าจะมีอยู่ อันนี้คุณแม่เพิ่งกบไปทีหลังอันนู้นเนาะ
แล้วกบมาอีกล่ะวันนี้ก็กบมาอีก
เออ เพราะนี่นี่ มาดูหน่อไม้หน่อไม้หวานแล้วนั่นนี่ นี่ กำลังเริ่มขึ้นโอ้ยหน่อใหญ่มาก มันได้กินปุ๋ยเนาะนี่ ได้กินปุ๋ยห้าสาวนะพ่อ
อ้าวเท่าแขนเลยเนาะ
เออนี่อันนี้เป็นไม้หวานนะ
คือหน่อใหญ่ใช่หรอ
ก็น่าจะเริ่มออกเรื่อยๆแหละเนาะ
ฝั่งนี้ต้องออกหน่อยสิเจาะดูฝั่งนี้
ฟังไหน
ฝั่งนี้
ฟังนี้เหรอ
เออ นั่น
อะไรนี่
อะไรนะ เพราะว่าหน่อไม้
โอ้ใช่ใช่ใช่นี่ไง
หน่อไม้มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเด้อ
จะดูเฉยๆนี่ค่ะพ่อ
นั่น
นี่ไงนี่ไงขาวจั่วเลย
เห็นบ่นี่
นี่ หน่อไม้ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งนะคะทุกคน นี่ โอ้ดีใจมากกบไปก่อน
เอากบเลยกบเลย
กบไว้เพราะว่ามันไม่พอต้ม มันกำลังเริ่มออกแล้ว ดินชุกแล้วดิน กบอีกครั้งค่ะ เอฟ ซี
ขยันตอนควัดนะ
<laughs> พ่อนิ่มบอกว่า โอ้ยขยันเที่ยวมาดูหน่อไม้ กลัวมันหาย นี่ค่ะกบไว้อีกเหมือนเดิม นี่นะคะใบไผ่ป้าด เอฟ ซี เออปุ๋ยทั้งนั้นเลยค่ะนี่ จนมองไม่เห็นดินหญ้าก็ขึ้นไม่ได้นะคะถ้าใบเขาแบบเยอะๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นลำไผ่นะคะก้อนนี้อยู่ประมาณสัก สิบกว่าลำได้นะคะ แต่มีแต่ลำตรงๆแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย ป๊าดค่ะ เนี่ย สิบกว่าเมตรเลยนะคะสูงเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ พูน โอ้โห สวยจริงๆนี่นะคะ แถวนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะคะ ประมาณสิบกอ อันนี้ก็เป็นไผ่ซางหมุนทั้งหมดเลย หลายร้อยกออยู่เหมือนกัน นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ